สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ
<laughs> อ่ะ รู้สึกไงบ้างวันนี้ เอาตามความจริงเลยตามแบบอ่าความจริงๆเลย
อืม ฮะความรู้สึกของวันนี้ก็คือ
โอ้หนักเลยนี่หว่า
ฮะ
เอาเอาลง
ตอนนี้รถอยู่ที่นั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับตอนแรกผม
หวานเลยเหรอ
หวานกะ แมลงอ่ะคือกระรอกอย่างเงี้ย
อ๋อที่เขาว่าจุดตรงนี้ใช่ไหมฮะ โอ้
ว่าในความโชคร้ายมีความโชคดีว่าเจอทุกคนช่วยเหลือมาตลอดทาง
อืม ใช่
อืมน่ารักมาก
และอย่างถ้าพรุ่งนี้ฝนตกหนักอะ เราขึ้นเครื่องกลับประมาณบ่ายโมง ถ้ามันหนักจริงๆก็อาจจะ จ้างพี่ๆชาวบ้านขนรถมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยกลับ ที่สนามบินเพราะว่า
ๆไม่ไหวแล้วอะใจใจใจบดีเลยนะ
มัน คือมันไม่ได้กลัวที่ว่า คือถ้าฝนตกหนัก